สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำ BirdTanis นกอิสระ พูดเรื่องเหรียญ วันนี้มาดูเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญห้าบาทที่ เราเรียกว่าเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ หรือว่าเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทที่ทำมาก็ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ยกเลิกทำไปแล้วนะครับผม เพราะว่าเหตุผลมีนะครับ เหรียญนะครับที่เพื่อนๆถืออยู่เนี่ยนะครับ เหรียญ ปีพศไหนนะครับ ที่ทางวงการสะสมเนี่ยนะครับเขาเล่นกันราคาที่ แรงๆราคาแพงๆนะครับ แล้วก็เหรียญที่เพื่อนๆมีถือครอบครองไว้เนี่ยนะครับผม มีราคาแพงไหม เขาซื้อเขาเล่นนิยมไหมในวงการสะสมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์นะครับ หรือว่าเหรียญห้าบาท เรือหงส์เนี่ยนะครับผม มีผลิตด้วยกันอยู่สองบล็อกด้วยกันนะครับสองปีพศนะครับผมเป็นการผลิตที่นำมาใช้หมุนเวียนนะครับ มีด้วยกันอยู่สองปีพศจำไว้นะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ มีหมุนเวียนนะครับ ทีนี้นะครับเหรียญ ด้านก้อยนะครับที่เป็น เรือหงส์เนี่ยนะฮะ หรือว่าเรือสุพรรณหงส์เนี่ยนะครับมันจะไปขายกับเหรียญบาทเหรียญบาทก็ทำ เป็นเรือสุพรรณหงส์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คล้ายกันนะครับแยกไม่ค่อยออกนะครับขนาดก็เท่าๆกันด้วยนะครับกับเหรียญบาทนะครับเหรียญห้ากับเหรียญบาทเท่ากันกองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับก็มีการยกเลิกนะครับผลิตนะครับไม่ได้ทำเหรียญห้าบาทที่เป็นเรือสุพรรณหงส์เนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยม เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมที่มีด้านก้อยเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับเป็นพระอุโบสถนะครับ ก็จะใช้ควบคู่กันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็จะมีทั้ง เหรียญห้าบาทแบบเรือหงส์แล้วก็เป็นเหรียญห้าบาทแบบเก้าเหลี่ยมพระอุโบสถนะครับ ส่วนนะครับเพื่อนๆถือปีพศไหนนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เอาจริงๆนะฮะ เป็นเหรียญที่ เมื่อก่อนผลิตเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนเก็บไว้เยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังหาได้ง่ายอยู่นะครับ ในส่วนที่นักสะสมหรือว่ามีคนเก็บไว้นะครับหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ตามบ้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยังหาได้ง่ายนะครับราคาก็ยังไม่สูงครับก็มีเป็นบางท่านนะครับที่เล่นกันอยู่นะครับก็จะเล่นในสภาพที่สวยใหม่นะครับก็ปีสามสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเป็นปีสุดท้ายที่ยกเลิกนะครับก็จะมีราคาสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นิดนึงนะครับแต่อยู่ในหลักสิบไม่เกินหนึ่งร้อยในสภาพที่สวยๆนะครับถ้าคนอยากจะได้จริงๆนะครับเขาไม่มีเขาอยากได้จริงๆ ก็ถ้าสภาพสวยๆนะครับใหม่ๆก็อยู่ไม่เกินสองร้อยนะครับ แต่ว่าเป็นบางท่านนะครับที่นิยมนะครับที่อยากจะเล่นกันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนนะครับ ปีที่ ทางวงการสะสมที่ต้องการมากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยนะครับแพงมากๆนะครับ ขยับมาเรื่อยนะครับ ก็มีการประมูลแล้วด้วยซ้ำนะครับ ประมูลเมื่อก่อนแสนหนึ่งสองแสนสามแสนห้าแสนตอนนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ ใครเจอนะครับผมถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีมากๆด้วยนะครับ เพราะว่าราคาเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ราคารับซื้อ เป็นล้านแล้วนะครับผม ราคาเป็นหนึ่งล้านแล้วนะครับ เป็นล้านบาทต่อเหรียญเนี่ยนะฮะ เหรียญห้าบาทสุพรรณหงส์นะครับ เหรียญห้าบาทสุพรรณหงส์ปีที่ราคาเป็นล้านนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จำไว้นะครับเพื่อนๆ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ห้าบาทรัชกาลที่เก้า เรือสุพรรณหงส์นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ ก็ถือว่าเป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับ เป็นเหรียญทดลองที่นำมาใช้นะครับ ก็จำนวนการผลิตนะครับ ไม่ได้ระบุไว้นะครับ แต่ว่า คาดว่านะครับใน วงการสะสมนะครับ หรือว่าอาจจะมีการตกค้างอยู่นะครับ เพื่อนๆศึกษาไว้นะครับ เผื่อเจอฟลุกรวย